ปัญหาเกี่ยวกับผู้ชายส่วนใหญ่มีสาเหตุมาจากอะไร ส่วนหนึ่งมาจากพฤติกรรมการใช้ชีวิต เช่น ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์มากเกินไป ก็อาจส่งผลต่อฮอร์โมน ทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย ไร้ความสดชื่น หมดความกระปรี้กระเปร่า สมรรถภาพลดลง รวมไปถึงการใช้ชีวิตแบบไม่หลับไม่นอน ทำให้พักผ่อนไม่เพียงพอ ร่างกายอ่อนแอ ยิ่งนานยิ่งยากต่อการรักษา กำลังช้างสารตราสมุนไพรคุณสัมฤทธิ์ เป็นยาแผนโบราณ ผลิตด้วยเภสัชกรแผนไทย ที่ผ่านการอบรมและมีความเชี่ยวชาญด้านยาสมุนไพรมากกว่า สิบ ปี จึงทำให้ได้ตำรับยาสมุนไพรที่มีคุณภาพ มีสรรพคุณที่โดดเด่นในด้าน เพิ่มพละกำลัง บำรุงกำลังผู้ชาย แก้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ และอื่นๆอีกมากมาย ปรึกษาใกล้ชิดได้ที่ ไลน์ แอท Bunditworld หรือโทร ศูนย์ สี่ สาม สาม ศูนย์ หก สี่ แปด สี่